สวัสดีครับเพื่อนๆผู้ติดตามช่อง YouTube มือใหม่ลุยสวนนะครับวันนี้ก็ มาที่ร้าน ใหม่นะครับร้านเปิดใหม่นะครับแม่ค้ามาทางนี้ครับมาทางนี้ มาถามราคาตรงนี้ก่อน แม่ค้าสวัสดีครับ
ดีค่ะ
สวัสดีเป็นรอบที่สอง นี่ ขายไหมนี่
อันนี้ขายค่ะ
ชื่ออะไรแม่ค้า
อันนี้ริบบิ้นชาลีชมพูอมทองนะคะพวกนี้
ชมพูอมทอง
มันจะ ใช่ตอนแรกมันจะเป็นสีชมพูพอดีโดนน้ำฝนจัด มันจะออกชมพูค่ะ
อ๋อ ตอนแรกมันจะออกชมพูแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ประมาณนี้
แต่มันโดนฝนจัดใช่ไหมครับ
ใช่โดนฝนจัดก็เลยเป็นสีทองค่ะ ต้องตากแดดอีกสักพักพวกนี้ 150
กี่บาท อันนี้กี่บาท 110
ใช่ค่ะกระถางใหญ่
ส่ง 60ใช่ไหม
ค่าส่งอันนี้ <laughs> อันนี้60เหมือนกันค่ะ
กี่บาท ส่ง60
ใช่
150ใช่ไหม
ก็ใช่ค่ะ
150ส่ง60นี่ครับเพื่อนๆมีเยอะไหมแบบเนี้ย
ค่ะ มีเยอะค่ะ มีจำนวนเป็นร้อยเลย
มี ริบบิ้นแบบไหนมั่ง
มีริบบิ้นชาลีสีชมพูก็มีค่ะสีทองส่วนมากจะ
ไอเนี้ยสีทองใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็มีเบียงก้าค่ะ
อ๋อเดี๋ยวค่อยไปดูเนาะนี่ครับเพื่อนๆ
ใช่ พวกนี้อันนี้ถ้าแม่ค้าอยากได้ไปขายก็มาติดต่อได้ค่ะมีจำนวน
มีราคาส่งไหม
มีค่ะแต่ราคาส่งขอบอกในโทรมาถามแล้วกัน
ราคาส่งก็ แม่ ใครที่อยากได้ราคาส่งก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะ
<laughs> ได้ค่ะ ถ้าเป็นพวกนี้อันละ35 บาทเป็นกระถาง
อ๋อยกมาอันหนึ่ง
เนี่ย
อ๋อผมนึกว่ากระถางเดียวกัน
ใช่ไม่ค่ะ
นี่ครับ
อันนี้สามกระถางร้อย
3กระถาง100
ใช่
ถ้าแม่ค้าคนไหนอยากเอาไปขายต่อก็โทรมาเบอร์นะครับ
ทัก ได้
เดี๋ยวเขาจะมีราคาส่งให้แต่อันเนี้ย3กระถาง100ส่งต่างหากนะครับนี่
ใช่ค่ะ ใช่
สวยงามมาก นี่ล่ะอันเล็กๆเนี่ย
อันเล็กๆอันนี้ไม่สวยค่ะไว้แถมไว้แถม <laughs> เดี๋ยวมีฝั่ง
อ๋อไม่สวย ไว้แถม นี่ดูอันนี้ก่อน
ค่ะ
ไอ้กี่บาทเนี่ย
35 บาท
คืออะไร
ตรงนี้ ออมออมอะไรเนาะออมเงินออมทอง
อ๋อจำชื่อไม่ได้แต่มันสวยจริงเพื่อน
ออมหน้า ใช่
มันมีออมเงินออมทองออมนาคเนาะ
ใช่ตอนนี้ตรงนี้มีสองออม
ออมไอ้นี้ออมอะไร
อันนี้น่าจะเป็นออมเงิน
น่าจะเป็นออมเงิน
หรือเปล่าหนูไม่แน่ใจเนาะ
เฮ้ยแต่ใบมัน
ใช่
สดชื่นมากเลยกี่บาท
35ค่ะสามกระถางร้อย
35 บาท3กระถาง100ครับเพื่อนๆอันนี้ก็ส่งเหมือนกันนี่ครับสวยงามมากเขามีดอกไหม
อันนี้ยังไม่เคยเห็นนะคะน่าจะมี
อ๋อยังไม่เคยเห็น 35 บาทครับ
ตรงนี้ข้างหลังนี้ก็35
นี่ครับยกให้ดูหน่อยหนึ่งกระถาง
นี่ก็เป็นออมนาค อันนี้แล้วกัน
อันนี้ออมนาคชัวร์ไหม
ชัวร์
อ๋อชัวร์
น่าจะชัวร์
นี่ครับ
<laughs> พอดีป้ายอยู่ฝั่งหนึ่ง
นี่ อ๋อใบเขาจะเป็นแบบ เนาะสวยงามเนาะไหมคะ
ใช่ ค่ะ35 บาทเหมือนกัน
35 บาทเหมือนกันสูงประมาณ40 เซน
ค่ะ
นี่ครับ แต่เขียวๆนี่ก็สวยเพื่อนๆนี่ครับเวลาเขาแม่ค้าเขาวางนะครับ
ใช่ ค่ะ
กระถางละ35 บาทเอง
ค่ะพวกโกศลแบบนี้ต้นละ5 บาท
ต้นละ5 บาท
ใช่
โกศล
ใช่
โอ้ถูกจัง5 บาทเดี๋ยวดูไอ้นุ่นต้นอะไร
เรือนทองค่ะไว้ทำรั้วค่ะ5
กี่บาท
บาทเหมือนกัน
เอาไว้ทำรั้วมันจะสูงกว่านี้ใช่ไหม
ใช่
นี่ล่ะ
อันนี้ต้นพุทธค่ะ
ต้นพุธดอกข้าวหอมไหมครับ
ดอกไม่หอมค่ะแต่ว่าจะดอกสวย
อ๋อต้นพุธ
ค่ะ
กี่บาท
35เหมือนกันค่ะ
35อันนี้ดอกเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ดอกเขามีกี่สี
มีสีเดียวค่ะ
สีขาวอย่างเดียวเนาะ
ใช่ค่ะ
35 บาท
ค่ะ
ต้นพุธใช่ไหม
ใช่
เนี่ย
อันนี้หลิวค่ะ
ต้นหลิว
ใช่ค่ะอันนี้ต้นหลิวว้ายดู
อ๋อรากเขาติดแม่ค้าไม่ต้องดึงก็ได้
ใช่ได้ก็ติด ได้
กี่บาท
35เหมือนกันค่ะ
แต่นี่ก็สวยครับสดชื่นหมดเลยเนาะต้นไม้
ค่ะฝนตก
นี่ล่ะ
อันนี้80 บาท
80 บาทชื่ออะไรไม่ต้องไปยกก็ได้ครับ
ค่ะ
ชื่ออะไรนะ
อันนี้หมาผู้หมาเมีย
หมากผู้หมากเมียอยู่ในตระกูลหมากผู้หมากเมีย80 บาทนี่ล่ะ
ใช่ ใช่ อันนี้โกศลค่ะ35 บาท
ยกมาให้ดูสักกระถางครับ35 บาท
เป็นถุงนะคะพวกนี้จะเป็นถุง
อ๋อ นี่ครับ
ใช่
35 บาท
ใช่
3 ถุงร้อยเนาะ
ใช่
ถ้าเขาซื้อแต่ถุงไม่ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ครับต้องเอาต้นไม้ด้วยเพื่อนๆอย่ามาซื้อ3
ค่ะ ค่ะ
ถุงร้อยนะ
ค่ะ
แล้วนี่ต้นอะไรถามหน่อย
อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน น่าจะเป็นช้าง
มันด่างไหม
ไม่ด่างค่ะธรรมดา
มันคืออะไรรู้จักชื่อไหม
อันนี้ไม่รู้จักชื่อ
มันแปลกไหมครับเพื่อนผมก็ล
ใช่อันนี้กำลังถามตามหาชื่ออยู่
องถามแม่ค้าดูอันนี้ไปก่อน
ใช่ ใช่
ขายไหมแบบเนี้ยมีขายไหม
มีขายค่ะเลมอน
อ๋อมีขายอยู่ครับ
ใช่
มาครับไอตัวนี้ขายดีสุดครับเพื่อนๆนี่ครับแม่ค้าคนไหนอยากได้ราคาส่งนี่
ใช่ ค่ะ
เลยตามนี้เลยเบอร์โทรเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้นะ นี่ครับ จะมีราคาส่งให้แม่ค้าที่เขาอยากเอาไปขายต่อใช่ไหม
ใช่มีค่ะ ค่ะ
มีเยอะมาก
มีเยอะค่ะ
มีเยอะมากเขาเรียกอะไร
ริบบิ้นชาลีสีชมพู
ริ บบิ้นชาลีสีชมพู
ใช่
ถ้าไม่ใช่ราคาส่งกี่บาท
ถ้าไม่ใช่ราคาส่งปกติหน้าร้านขาย108ค่ะแต่ว่าถ้ามาจากมือใหม่ลุยสวนให้150
150 ส่ง60
ใช่ ใช่
อ๋อนี่เพื่อนๆนี่ เหมือนกันหมดไหมเนี่ย
เหมือนกันหมดเลยค่ะ
และอันนี้ไอ้ที่อยู่ข้างหน้าเมื่อกี้ใช่ไหม
อันนี้ใช่อันอยู่ข้างหน้าค่ะ
นี่ครับเพื่อนๆ150 บาทถ้ามาจากมือใหม่ลุยสวน
มีเยอะค่ะตรงนี้มีเป็นร้อยเลยสามารถสั่งได้
โอ้ตัวนี้มีเป็นร้อยแล้วอันนี้ขายไหมเนี่ย อันนี้ดอกของเขา
<laughs> ยังไม่ได้ถอนค่ะยาก
ถอนให้หน่อยถอนออกหน่อย อ๋อยากขึ้นนะครับเพื่อนๆแล้วนี่ล่ะ
ใช่ อันนี้บอนดำสตูลค่ะต้นละ80กระถางละ80
กี่บาท กระถางละ 80โอ้ตัวนี้สูงกว่าเขาบ้างนะ
ใช่ ใช่อันนี้สูงค่ะ
กระถางละ80
ใช่ ถ้ามีเป็นฟอร์มแบบนี้จะ100 บาท
อ๋อถ้ามีเป็นสองใบเพื่อนๆ100 บาท
ใช่
นี่ครับเลือกเป็นแบบนี้ดีกว่าเนาะเพิ่ม20
อันนี้น่าจะเหลือแค่ต้นสองต้น
เพราะใบมันสวย นี่ครับ แล้วนี่แหละครับ
อันนี้ใช่ไหมคะ
ชื่ออะไร
อันนี้เหมือนแก้วหน้าไม้หรือเปล่า
ชื่ออะไร รู้จักไหมพญาจงอาง
ไม่ใช่พญาจงอาง
พญาจงอางเพื่อนๆนี่ครับกี่บาท
มันมีต้นใหญ่อยู่แต่ว่าขายไปแล้ว อันนี้100เหมือนกันค่ะ
พญาจงอาง100 บาท โอ้เรามาเจอร้านถูกแล้วครับเพื่อนๆร้านนี้น่าจะขาย นี่ครับ80บาทหมดเนาะ
อันนี้หนูว่ามันเป็นสีเขียวหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ
มีชมพูไหม ไหนมันเป็นสีเขียว
ชมพูมีกระถางเดียวเก็บไว้ก่อน <laughs> ไม่มีค่ะ
มีให้ดูไหม
ชมพูไม่มีให้ดูแต่ว่ามีเพิ่งมีกระถางเดียวสีชมพู
อ๋อ แต่เอาไปซ่อนใช่ไหม
แต่เก็บไว้ก่อน <laughs> ใช่ค่ะ
เอาไปซ่อนในร้านนี้ใช่ไหม
อยู่บ้านค่ะ
อ๋ออยู่บ้านนึกว่าซ่อนอันนี้กี่บาท
<laughs> อันนี้100ค่ะ100ก่อน
สอง ไอตัวนี้มี
อันนี้หนูว่ามันเป็นสีเขียว
ไหนมันเป็นแบบไหนสีเขียว
ไหม ใช่ไม่แน่ใจ
ปกติมันเป็นสีอะไร
ไม่รู้
พญาจงอางใช่ไหม
อันนี้ตอนแรกที่อันนี้มาเขาบอกว่ามันเป็นบอนดำสตูลนะ
อ๋อบอนดำ
แต่หนูไม่แน่ใจมันเป็นสีออกเขียวๆมันไม่เหมือนพวกนี้
แต่ผมว่าก็เหมือนบอนดำสตูลนะครับ
ใช่ค่ะ
ใบทรงเขานะครับ
ใช่
ทรงใบเขาเนาะนี่ครับ อันนี้ไม่แน่ใจ 100 บาท
ค่ะอันนี้ไม่แน่ใจบอกไม่แน่ใจ
100 บาท
<laughs> ค่ะ
ต้นนี้สวยงามมากครับ ไหนครับ
เป็นพวก พูแอปเปิล มีจำนวน
เดี๋ยวไล่มาจากนู้นครับฟูแอปเปิลกี่บาท
200 บาทค่ะได้หลักด้วย
200บาท แถมเสาด้วยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
นี่ครับ200 บาท สวยงามเนาะไหมคะเนาะฟูแอปเปิล
ใช่ค่ะพูแอปเปิล
ตัวนี้มีเยอะไหม
มีเยอะค่ะมีจำนวนกันแต่ตอนนี้หน้าร้านเอามาวางแค่10กระถาง
แต่มีเยอะนะครับ 200 บาทมีราคาส่งให้แม่ค้าไหม
ใช่ ค่ะราคาส่งมีค่ะ
ราคาส่งแม่ค้าก็โทรมาเองนะมาคุยกัน 2 คนนะนี่ครับ200
ได้ค่ะ ค่ะ
บาท
ค่ะ
นู่นนู่นนู่นอันนู่น กี่บาท
ซากุระอันนี้300ค่ะ
สาคูด่าง300เดี๋ยวดูต้นก่อน โอ้มีเยอะเหมือนกันครับเพื่อนๆมีเยอะไหมมีกี่กระถาง
มีจำนวนเหมือนกันค่ะอยากได้ก็
300 บาทใช่ไหม
ใช่
นี่ครับเพื่อนๆสาคูด่างต้นสูงนี่ครับประมาณเกือบ70 เซนมั่งไหมคะเนาะ
ค่ะ
60-70 เซน
ดูสูง
นี่ครับสูงมาก มีจำนวนเยอะนะครับส่งไหมแบบเนี้ย
<laughs> ส่งค่ะพรุ่งนี้ส่งได้
อ๋อ ส่งได้อีกแถมไม้ในนี้ไหม
ส่งได้ ถอดออกค่ะ
อ๋อไม่แถมครับเพื่อนๆ
ค่ะ
ใครอยากได้ก็บอกแม่ค้านะเอาไม้ด้วย นี่ล่ะ
อันนี้ออมชมพู
กี่บาท
ราคาเท่ากันกับไซส์ใหญ่ <laughs> 150
อันนี้ก็150
ใช่ค่ะ
อันใหญ่ก็ 150พันเดียวกันไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ พันเดียวกันค่ะแต่ว่าพวกนี้ได้มาช่วงที่เขาราคาสูง
อ๋อ110ถ้าใครอยากได้กำลังสวยๆก็
เป็นฟอร์มใหญ่ดีกว่า
เอาอันนี้นะครับ ถ้าจะเอาฟอร์มใหญ่ก็
ถ้าชอบเล็กๆตั้งในบ้านก็เป็นฟอร์มนี้ราคา
นี่ครับ 150
เดี๋ยวคุยกันอีกทีได้ค่ะพวกนี้
นี่ลดได้แม่ค้าลดได้หมด
ค่ะ ค่ะ
นี่ ชื่ออะไร
อันนี้ เดี๋ยวเด้อ <laughs>
จำได้ไหม
เอาเงินค่ะ
น่าจะออมเงินเนาะหรือออมเงิน
ใช่ค่ะ
กี่บาท
อันนี้150เหมือนกันค่ะ
ผมชอบใบเขาเล็กมากเลย
ใช่ค่ะมันเป็นพันแคะนะคะพวกนี้
อ๋อมันเป็นพันแคะเพื่อนๆ
ใช่
150 บาท
ค่ะ
สวยงามมากครับเพื่อนๆ
แล้วก็จะมีปลาทองนำโชคพวกนี้
อ๋อปลาทองนำโชค
ใช่ค่ะพวกนี้
มันมีดอกไหมแบบเนี้ย
มีดอกค่ะดอกสีส้มค่ะดอกจะเหมือนปลาทอง
เคยเห็นไหม
เคยเห็นค่ะ
อ๋อแต่อันนี้ดอกเขายังไม่
ใช่ค่ะดอกยังไม่มาค่ะ
100
100 บาท
100 บาท
ใช่
นี่ครับเพื่อนๆไอตอนที่แพงกี่บาท
แต่ก่อนแพงมากเลย 350
ตอนที่แพง310 ครับแต่ตอนนี้100
ค่ะอันนี้
บาทนะครับเพื่อนๆส่งไหม
100 บาท ส่งค่ะตรงนี้
ส่งด้วยเพื่อนๆนี่ชื่อปลาทองใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะปลาทองนำโชค
ปลาทองนำโชคนี่ครับใครที่ เหมือนไปเปิดร้านก็เอาไปปลูกได้เนาะ
ใช่ ใส่แขวนได้
นี่ครับเพื่อนๆอันนี้ก็200เนาะ
200
นี่ไอ้ตัวนี้ แม่ค้าเข้าไป
ไหล
กี่บาท
อันนี้200 บาทค่ะ
200 บาทเพื่อนๆนี่ครับ
ใช่
ไอ้ตัวนี้ใบใหญ่มากเลย แม่ค้าว่าอันไหนสวย
อันแล้วแต่คนชอบลายเนี่ย
และคนชอบครับ
ถ้าชอบยาวๆก็จะเป็นอันนี้ค่ะ
อันนี้200ราคาเดียวกันนะ 200 มีเยอะไหมแบบเนี้ย
ใช่ราคาเดียวกันค่ะ มีเยอะอยู่ค่ะ ตรงนี้
สั่งได้ก็
สั่งได้
สั่งได้แต่มีเยอะแม่ค้าชำเองเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ไม่ได้แม่ค้าไม่ได้เอามาจากบ้านนะครับเพราะอยู่ที่บ้านน่าจะเยอะกว่านี้ใช่ไหม
ใช่
200 บาท
สั่งแต่ว่าถ้า
นี่ครับ
ไซส์200อีกไซส์หนึ่งก็จะเป็นประมาณสูงประมาณนี้อะค่ะพอดีอันนี้ยาว
อ๋อ
ถ้าอันเหลือจะเป็นประมาณนี้แต่ว่าใบเขาจะด่างสวยกว่าเดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวจะลงอัพลงให้ดูค่ะ
อ๋อนี่ครับเพื่อนๆ
ค่ะถ้าเอามาเลย
โทรมาสั่ง มีเฟซมีไลน์ไหมแม่ค้า
มีเฟซมีค่ะเดี๋ยวจะให้พี่ทิ้งไว้ให้แล้วกัน
อ๋อมีเฟซมีไลน์เดี๋ยวค่อย add มา
ค่ะ
ขอรูป แม่ค้านี่ล่ะชื่ออะไรเนี่ย สักต้นหนึ่งนั่นแหละ
ชมพูไม่ค่อย
สวยจัง
นี่ก็200เหมือนกันค่ะ
สวยมากเลยตัวนี้ โอ้ยตัวนี้สวยอีก เขาเรียกอะไร
ไหลชมพู
ลายชมพู200 บาทเพื่อนๆอันนี้เป็นกระจุกเลยเนี่ย ตัวนี้คุ้มมากเลย 200ตัวนี้มีจำนวนเยอะไหม
ค่ะ อันนี้ก็มีอยู่ค่ะพอมีบ้างอันนี้ไม่เยอะ <laughs> พอนี้ไม่เยอะ
ถ้าเขาเอาไปขายต่อมีราคาส่งไหม
มีค่ะมีทุกอย่าง
อ๋อ มีเกือบหมดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แม่ค้าคนไหนอยากได้ราคาส่งก็โทรมาเองนะ
อันนี้ก็มีจำนวนตอนนี้เหลือแค่กระถางเดียว
นี่แหละครับ อ๋อ
เป็นภูบราซิลพวก
ภูบราซิลกับ
ค่ะสามกษัตริย์ค่ะเป็นสามกษัตริย์
มีบราซิลแล้วก็อะไร
แล้วที่นี่หินอ่อน
อีกครับ ราชินีหินอ่อน 2แล้วก็อะไรครับ
ใช่ อันนี้ไม่ อันนี้อะไรนะ
สนิม
น่าจะ
ไอ้นี่บาซิน
ใช่ใช่
ครับ
พวกนี้ก็จะ 150 บาท
อันนี้หินอ่อน อันนี้150 บาท
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นกระถางแบบนี้ก็35 บาท
อ๋อมี35 บาทอีก
ใช่ ภูบราซิลสามสีนี้35เหลือแค่กระถางเดียวแต่ถ้าอันนี้มีจำนวนค่ะ
ไอ้ตัวนี้มีจำนวนกี่บาทอันนี้
ใช่ 150
110มีจำนวนแต่ไอ้
ค่ะ นี่เหลืออันเดียวค่ะ
35มีกระถางเดียวนะครับเพื่อน
ใช่สวย
มีแต่คนเอาไปแล้วครับเนาะ
ค่ะ
ถูกมากเลย35 บาท นี่นะครับนี่
อันนี้100เอ้ย250 บาทค่ะ
แม่ค้ายกไหวไหม
ยกไหวค่ะไม่หนัก จะมีไซส์100ก็มี100ประมาณ150ก็มีแต่ว่าหมดไปแล้วไซส์เล็กจะเล็กกว่านี้ค่ะ
เล็ก
ใช่เล็กกว่านี้
ลองประมาณไหน
กระถางก็จะเล็กกว่านี้ ฟอร์มจะไม่ใหญ่แบบนี้
อ๋อ
ใช่
ประมาณไหนครับประมาณกี่เซน
ประมาณ
อันเล็กอ่ะ
ครึ่งหนึ่งของอันนี้
อ๋อครึ่งหนึ่งของอันนี้อันนี้200
ใช่ 250
210ชื่ออะไร
อันนี้
จำยังไม่ได้
<laughs>
แต่ 210นี่ครับเพื่อนๆทางใหญ่มาก
ใช่ ตื่นเต้นตื่นเต้น
ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวจำได้เดี๋ยวมาบอกนะ <laughs>
นี่ครับ แต่เพื่อนๆเขารู้อยู่ครับว่าชื่ออะไร
เป็น
นี่210 บาท เนี่ยฟอร์มกอมากเลยเนาะ
เสริมทรัพย์หรือเปล่าอันนี้
นี่ครับ โอเคป่ะเราไปดูต่อไปอีก
ใช่
นี่ครับ
อันนี้แสงจันทร์ค่ะแสงจันทร์
แสงจันทราสวยงามมากครับ
180 บาทค่ะ
แสงจันทรา180
ใช่ มีสองต้นค่ะ
มีสองต้นเกือบทั้งสองกระถางมั้งครับ
ใช่ มีทุกกระถางสองต้นหมดเลยค่ะ
อ๋อทุกกระถางสองต้นหมดเลยเพื่อนๆ180
ใช่ ใช่
บอกถูกไหมแม่ค้า
ถูกค่ะอันนี้180 ใช่
ถูก 180 สวยงามมากครับเพื่อนๆ
จะมีแบบไซส์100ก็มีจะมีหนึ่งต้นแต่หมดไปแล้วค่ะ
จะมีมาอีกไหม
จะมีมาอีกค่ะจะมีมา
แต่เพื่อนๆเอา
แบบนี้
ไอ้ชุดนี้ก่อน
180 ใช่
180ไอ้ชุดนี้ก็อยู่ประมาณ แต่ใบสดชื่นมากเลยเนาะแม่ค้าเนาะนี่
ค่ะ ใช่แล้วปลูกเป็นฟอร์มสองต้นมันจะสวยกว่าต้นเดียว
ครับผม ส่วนมากเขาก็จะเอาไปรวมกันสองต้นอ่ะจะสวย180
ใช่
บาทเองเพื่อนๆไหนไปฝั่งโน้นสับปะรดสีกี่บาทเนี่ย
สับปะรดสีตอนนี้150แล้วก็มี100
อ๋อ 110 100
ค่ะ ใช่
เอาไอ้100มาดูหน่อย
100ก็จะเป็นประมาณนี้
สับปะรดสี100 บาท
ใช่
อันนี้ก็ส่งได้เนาะ
ส่งได้ค่ะ
นี่ครับเพื่อนๆ
ถ้าพวกไซส์ใหญ่อย่างนี้ก็150 บาท
อ๋ออันนู้น150
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นก่อนเนาะ
ได้
นี่ต้นอะไรไหมคะ
เป็นตระกูลอะโลคาเซียเหมือนกัน
อะโลคาเซียชื่ออะไร
ใช่อันนี้ไม่รู้สิ
นี่เหมือนกันเลย
จะมีสามต้น
นี่
พวกนี้จะราคาสูงนิดนึง
1 2
เขาจะบอกว่าเป็นอะโลคาเซีย
แต่ไม่รู้จักชื่อใช่ไหม
ใช่
ขายไหมเนี่ยราคาสูงเนี่ย
อันนี้1,500 บาท
1,500 บาท
มีสามกระถางก็สวย เนี่ย
ทำไมใบมันกลาง
ใช่
สวยจังเลยไหมคะ เท่าไหร่นะ
ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถาง1,500ค่ะ
1,500 บาทนี่ใบอ่อนของเขาครับ
ใช่
แต่มันสวยจริงเนาะ
ใช่
ไม่มีเบบีหรอครับ
ไม่มีเลยค่ะพวกนี้ไม่มีเบบี มีไซส์ใหญ่เลย
อ๋อมีแต่ไซส์ใหญ่แต่เนี่ยฟอร์มกอมากมีอยู่3กระถางใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะเหลือสามกระถาง
ครับผม
ถ้าพูดชื่อผิดอะไรก็ขอโทษด้วยนะคะ
ก็ไม่เป็นไรครับ พูดผิดก็ไม่เป็นไรครับ
ค่ะอันนี้เศรษฐีเงินหนาค่ะ
ไหน
อันนี้
พวกใบเขาสวยงามมากเลย
ค่ะ
กี่บาทอันนี้
อันนี้350
เศรษฐีเงินนา 310อันนี้ก็ส่งได้มั้ง
ใช่ ส่งได้ค่ะ
นี่ครับให้เพื่อนๆดูความสวยงามใบเขาหนามากใบเขาชูมากเลยเนาะ
ใช่
นี่ครับ มันโดนฝนมาใช่ไหมแม่ค้า
ใช่ค่ะ
นี่ครับมีแต่สวยๆเลย อันนี้ใบอ่อนก็จะเป็นสีนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อใบอ่อนก็จะเป็นสีออกสีอะไรน้ำตาลใช่ไหม
ใช่ออกน้ำตาลออกม่วงม่วงน้ำตาลน้ำตาล
สีม่วง นี่ครับเพื่อนๆไม่ต้องยกก็ได้ครับเดี๋ยวหนัก แล้วนี่ล่ะ นี่
<laughs> ต้นกระสังค่ะ
ต้นกระสังกี่บาท
150
บอนไซใช่ไหม
ใช่
150นี่มีเม็ดสีด้วยเพื่อน มีอยู่3กระถางใช่ไหมเนี่ย
ใช่ มีหลายกระถาง
มันเป็นบอนไซเนาะเพื่อนๆมาต้นนี้ครับ
อันนี้หยกกาญจนาค่ะต้นละ 200 200 บาท
ยกกันจนากี่บาท โอ้สูงมากเลยเพื่อนๆประมาณ30เซน ฟอร์มกอครับ200 บาท
ใช่ค่ะ200 บาท
ยกกาญจนาเดี๋ยวให้ดูใบชัดๆนะครับ นี่ครับเขาจะเป็นแบบขอบมีสีขาวครับเพื่อนๆนี่ ลักษณะใบของเขาเนาะใช่ไหมแม่ค้านี่
ใช่ค่ะ
นี่ครับแล้วก็เส้นกระดูกก็จะเป็นแบบสีขาวออกเขียวนะครับ แต่ขอบใบจะเป็นสีขาวครับหยกกาญจนาแล้วก็ ลำต้นก้านของเขาจะเป็นสีขาวครับ
สีขาวค่ะ
นี่ครับสวยงามมากนี่ครับ แต่ตัวเนี้ยสวยจริงๆ
ใช่
ไซส์อะไร
อันนี้โชคเก้าชั้นไซส์เล็กค่ะตรงนี้ก็ไม่เล็กเท่าไหร่
อ๋อมีไซส์เล็ก กี่บาทครับ
อันนี้จะ250ค่ะ
นี่ครับ โชค9ชั้น
ใช่
250 บาท
ใช่
นี่ครับ ไหนไซส์ใหญ่เขา
ไซส์ใหญ่ฝั่งนี้เลย
เดี๋ยวถืออันเล็กไปด้วยนะ อ๋อนี่
ไหวยกไม่ไหวนะคะพวกนี้ ใหญ่ใหญ่มาก
นะครับไม่ต้องยกก็ได้ครับ
ได้ยกได้ใบยก
เดี๋ยวก่อน
ใบยก
ไซส์ใหญ่นี่กี่บาท
อันนี้550ค่ะ
510 อันนี้
ถ้ามาจากช่องมือใหม่ลุยสวนให้กระถางละ500ค่ะ
เพื่อนๆต้องบอกเลยนะว่ามาซื้อจากมือใหม่ลุยสวนไปบอกช่องอื่นไม่ได้นะไม่มีใครมาเคยถ่ายนะ
ใช่ ค่ะ ใช่กระถาง500 ยัง
500 บาทบอกจากมามือใหม่ลุยสวนอันนี้แม่ค้าไม่ส่งแน่นอนเลย
ไม่ส่งค่ะพรุ่งนี้ต้องมาดูที่ร้าน
500 เพื่อนๆมาซื้อเองครับนี่
ใช่
โชคเก้าชั้นเนาะตัวนี้ดอกเขาเต็มเลย
ใช่ ใช่
กระถางนี่ดอกเต็มเลยเนาะแม่ค้า
ใช่
นี่ครับเพื่อนๆ ไม้มงคลเนาะใช่ไหมแม่ค้า
ใช่ค่ะ
นี่ฟอร์มกกเลย500 บาทเอง นี่ครับ ไหนตรงไหนก่อนแม่ค้ามานี่ก่อน นี่
ฝั่งนี้ไหมมีเยอะ <laughs> วางฝั่ง
เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน
นี่แสงเงินแสงทองค่ะ
อ๋อนี่แสงเงินแสงทองเพื่อนๆกี่บาท
ค่ะมีจำนวนเยอะเลยอยู่ด้านหน้า 80 บาทค่ะ
80
ใช่ สวยมาก
ต้นก็สดชื่นมากเลย80 บาท
ใช่ค่ะ
นี่ครับความสูงประมาณ40 เซนนะครับ35 เซน80 บาทนี่ครับ
ใช่
ไหนตรงไหนเยอะ
ฝั่งข้างหน้า
แล้วอันนี้ชื่ออะไร
รวยซับค่ะ
ไว้ซับกี่บาท
250
210นี่เอานี่กันอ๋อนี่
อันนี้ใช่ค่ะมีเยอะเลย
เป็น อันนี้มีเยอะมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
80 บาทเองเพื่อนๆมีราคาส่งไหม
ใช่ค่ะ 80บาท มีค่ะ
อ๋อราคาส่งก็โทรมาคุยเองนะครับนี่
ตัวนี้ก็มี ใช่อันนี้มีหน่อ
อ๋อนี่ ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
นี่เอาต้นนี้ดีกว่าที่เด็ดมากเลยเนี่ย
อันนี้อุดมเงินค่ะ
อุดมเงิน
ใช่ค่ะต้นละ200 บาท
โอ้ต้นใหญ่มาก
เหลือแค่นี้แล้วนะคะเหลือห้ากระถาง
อุดมเงิน ผมว่าไอ้ตัวเนี้ยต้องมีคนซื้อไปหมดแน่นอนเลยมีอยู่5กระถางนะครับเพื่อนๆ
ใช่
อุดมเงิน200 บาทแล้วก็ ค่าส่งต่างหากครับนี่ให้ดูความสวยงามของเขา
ค่ะ
มันเป็นแบบ เป็นด่างเนาะแม่ค้าเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มี ไอ้สีขาวครับเพื่อนๆตัวนี้สวยจริงเพื่อนๆอุดมเงินนี่ครับ200 บาทเองต้นสูงมากเลย สูงเกือบ50 เซนมั้งครับนี่มีอยู่5กระถางเอง
อันนี้ยางอินเดีย
อ๋อยางอินเดียตัวเล็ก
ใช่
ประมาณ50 เซนเพื่อนๆ
ค่ะ
กี่บาท
150
นี่ครับยางอินเดียดำ150 บาท
ใช่
ตัวนี้ก็มีจำนวนเยอะเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมีจำนวน
นี่ครับ150 บาท นี่ครับร้านก็ เพิ่งเปิดได้2 เดือนเนาะไหมคะเนาะ
ใช่ Super Red ก็มี
อ๋อ Super Red
ใช่แต่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ตรงนี้
น้องเขาโดนฝนตกทุกวันเนาะไหมคะ
ใช่ค่ะฝนตกทุกวัน
ถ้าต้นไม้โดนฝนตกทุกวันใบก็จะช้ำน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะถ้าพวกนี้เขาก็ไม่ค่อยชอบน้ำเท่าไหร่
อ๋อนี่ครับ
อันนี้แล้วกัน
มาตัวเนี้ยขายดีหน่อย
อันนี้ แก้วสารพัดเลยค่ะ
มาเลยครับ
นี่
อยากดูฟอร์มเขาหน่อย แก้วสารพัดนึกตัวผู้นะครับกี่บาท
ค่ะ 250ค่ะ
250 บาทสูงมากเลยนี่ครับ ดูกับแม่ค้านะครับ
ค่ะ
ฟอร์มสวยงามมากเลยของผมเลี้ยงไว้ที่บ้านตายหมดแล้วครับเพื่อนๆมันโดนน้ำ
ค่ะ เขาไม่ค่อยชอบน้ำเลย
ครับผมแต่ตายหมดแล้วครับเสียดายจนครับ
ฟอร์มสวยมาก
250 บาทนี่ครับตัวนี้มีเยอะไหม
เหลือแค่สามกระถางค่ะ
3 กระถาง
แต่อันนี้มันจะมีตำหนินิดนึง
อ๋อ
ถ้าตัวนี้แต่ฟอร์มสวยอยู่
แต่ฟอร์มสวย
ใช่
แต่ใบเขาใหญ่มากเนาะ
ใช่
ไม่เคยรื้อไข่เนาะ
ไม่เคย
ครับเพื่อนๆไม่เคยมี3กระถาง200 เท่าไหร่
ค่ะ 250ค่ะ
250 บาทนะครับ
ถ้าหน้าวัวก็จะเหลือแค่นี้
อ๋อนาวัวมี2สีแม่ค้าอย่าเดินเร็วเดี๋ยวก็ล้ม
ค่ะตรงนี้ <laughs>
นาวัว
ค่ะ นี่
ฟอร์มสวยงามมากเลย
220ค่ะได้กระถางขาวด้วย
นาวัวสีขาว
ค่ะ
ได้กระถางสีขาวด้วย
ใช่ค่ะ220
220 บาท
ใช่
โอ้แต่สวยจริงครับเพื่อนกระถางกี่นิ้วนี่
กระถาง8 นิ้ว
กระถาง8 นิ้ว220 บาทฟอร์มนี่ครับให้ดูฟอร์มนะครับเพื่อนๆดอกเขานี่ครับเขาเริ่มจากเป็นสีเขียวแล้วสีขาวเนาะไหมคะ
ค่ะ
นี่ครับ แล้วสีแดงกี่บาท
สีแดงก็220เหมือนกันค่ะ
สีแดงก็
แต่จะต้นเล็กกว่าแต่จะเป็นกอ
220 แต่แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะแต่ผมว่าไอ้สีขาวอะสวย นี่ล่ะ
อันนี้ซันนาดูค่ะ200 บาท
ซันนาดู200 บาท
ใช่
มี2กระถางเหรอครับ
ใช่ มีกระถางเล็กอันนั้น180ค่ะแต่ว่าต้นเท่ากันแต่กระถางจะเล็กกว่า
อ๋อ อันนี้สวยมากครับผมนี่ครับ โอเคครับแม่ค้าเดี๋ยว เราเดินดูรอบๆกันครับ วันนี้ถ่ายกี่คลิป สาม หรือสอง
ได้ค่ะสองก็ได้ค่ะ
สองก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้เดินไปดูแม่ค้าอยากแนะนำต้นไม้อะไรเพิ่ม
อ่า
เดี๋ยวเราจะเดินไป ดูแม่ค้าก่อน
บอนกระดาษไซส์นี้
ขายไหมเนี่ย
ขายค่ะ4,000
4,000 บาท
พอดีเป็นด่างฮาร์ปแต่ว่า น้ำเขาช้ำน้ำค่ะเลยตัดออก
พอดีเป็นด่างฮาร์ป
แต่ว่าอันนี้มันด่างฮาร์ปเขาโดนน้ำแล้วหนูก็เลยตัดออก
อ๋อมีใบหนึ่งที่เป็นด่างฮาร์ป
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตัดออก
ใช่ค่ะ
4,000 บาทเคยรื้อไข่ไหม
ค่ะ อันนี้เคยรื้อไข่ค่ะ
เคยรื้อไข่นานยัง
ใช่ อันนี้ไม่นานค่ะเพิ่งรื้อไป
4,000 บาทใช่ไหม
ใช่ค่ะราคาต่อรองได้
แต่ไอ้500นั่นจะมาเรื่อยๆใช่ไหมครับไอ้ต้นเล็ก
ใช่ค่ะราคาประมาณนี้ก็จะมีไซส์ไว้สักไซส์ประมาณนี้
โอ้สวยงามมากเลย
ค่ะ
กี่บาท
500 บาทค่ะ
500 บาท
ใช่
นี่นะครับ
เอาไปแต่งร้านกาแฟแต่งร้านได้ค่ะ
ครับเดี๋ยวแม่ค้าเดี๋ยวลาไปแป๊บหนึ่งก่อน
ได้
เดี๋ยวโทรศัพท์มันจะไม่เซฟ
ได้ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปต่อ EP ที่3สัก 5-6 นาทีครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ